ฟิน เกมเมอร์สตูดิโอ
ทำใจนำเสนอ
ฟินพาเที่ยว สวัสดีเพื่อนๆชาวฟินเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมศิลา ก็อยู่กับเพื่อนคนเดิมครับ มินาเวนมินาเลียน ก็วันนี้จะมาพาเที่ยวชม ส่วนทางใต้ของนิวอีเดนนะครับ ก็จะมี StoneWall Sunken Harbor แล้วก็ ฐานลับ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ จุดนอก SIN นะครับ เป็น เศษซากแห่งของท่าเรือเก่านะครับ โอเค ก็จะมาเล่าประวัติของ StoneWall ก่อนเลย ผมได้อ่าน เหมือนเป็น นักหนังสือพิมพ์นะครับ ที่มาทำนิตยสารเกี่ยวกับการสำรวจพื้นที่ในบริเวณนิวอีเดนนะครับ โอเค แล้วก็ เขาเริ่มที่จุดแรกที่ StoneWall นะครับ เป็นที่ที่ไม่มีการธรรมชาติเนี่ยไม่ได้ถูกรบกวนจากมนุษย์ ก็คือเห็นไหมครับ เขียวชอุ่ม แล้วก็ ไม่ถูกรบกวนโดยพวก melding คือเป็นที่สุดท้ายของโลกครับที่มีความเขียวขจีอย่างนี้ สมัยก่อนที่นี่เป็นฟาร์มครับ แต่พอ Firefall ดาวตก Firefall ตกลงมา ก็ทำให้ ที่นี่ ถูกทำลายครับ แล้วก็ถูกสร้างใหม่ขึ้นอีกครั้ง โดยเปลี่ยนเป็นหมู่บ้าน StoneWall แทน โดยมีผู้คนที่อาศัยอยู่นะครับ นี่แหละ ที่นี่ก็มีแค่นี้ แล้วก็ที่นี่จะมีพวกชาวนาอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งครับ ตามหา seed crystal บางอย่าง หรืออาจเป็นสิ่งที่เรา craft อยู่ก็เป็นได้นะครับ เขาอาจจะเป็นคนคิดค้น ตามผมมาเลย ต่อไปที่เราจะไปก็คือ Sunken Harbor นะครับ โอเค Sunken Harbor เป็นที่ที่แตกต่างจาก StoneWall อย่างมากครับ เป็นที่ที่เต็มไปด้วยอบายมุข การกีฬาและความสนุกสนาน ที่นี่ StoneWall นะครับ จะเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ผลิตอาหารให้กับชาวนิวอีเดนนะครับ เพราะว่าเป็นฟาร์ม แต่ตอนนี้ยังไม่มีการผลิต mechanic อะไรเกี่ยวกับฟาร์มเลย แต่ที่อ่านมาเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค ไปที่ Sunken Harbor นะครับ Sunken Harbor ตอนแรกจะเป็นท่าเรือครับ โอเค จอดตรงนี้ก่อน มัน โอเค จะเป็นท่าเรืออยู่ตรงนี้เลย แต่ ตอนดาวตกเนี่ยยังอยู่รอดอยู่นะครับ แต่พออาร์คไลท์ตกลงมา ก็เกิดสึนามิครับ ทำให้ไอ สิ่งของที่เป็น harbor ทั้งหมดเนี่ยถูก พัดพาไปตรงนู้นครับ แล้วในเวลาในการที่ อาร์คไลท์ตกลงมาเกิดสึนามิใช่ไหมครับ มันก็มี Melding Wall ซึ่งไล่กินพื้นที่โลกเข้ามาทำให้มนุษย์ คนก็รีบหนีเข้ามาที่นี่นะครับ คนที่มาถึงที่นี่ได้ คนที่หนีสึนามิก็หนีสึนามิครับ คนที่หนี Melding Wall ก็จะหนี Melding Wall มา ก็มาเจอกันณจุดนี้ แล้วก็ นั่นแหละครับ กลายเป็น Sunken Harbor แล้ว Sunken Harbor Stadium เนี่ยมาได้ยังไง ก็ตอนแรก มันจะเป็นแค่ พื้นที่ที่เด็กเอา เริ่มมีการเอาชุดโฮม เอาชุด Battle Frame มาแข่งขันกันนะครับ แล้วก็เริ่มมีผู้ใหญ่ที่เห็นว่ามันน่าจะแบบ ทำกำไรได้ ก็เลยมาจัด ตั้งเป็น ทัวร์นาเมนต์แข่งกันที่นี่ แล้วบุคคลนี้ครับเป็นบุคคลตำนานครับ ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ณปัจจุบัน ก็คือเป็นคนที่เก่งมาก เก่งทั้ง Holmgang ทั้งเทอร์เมนต์ทั้ง LGV Racing เป็นคนที่เก่งมากนะครับ ชื่อว่า Mustang นะครับ หนวด Mustang เนี่ย โอเค แล้วคราวนี้ก็เข้ามาที่เมือง ก่อนอื่นเราจะเข้าไปดูที่ นี่ครับ PVP ต่อไปถ้าเกิด Holmgang นะครับ ถูก implement เข้ามาในเมืองจริง คือจะมีรายชื่อผู้เล่นที่เก่งที่สุดขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีวิดีโอเล่นให้ดูด้วย โอเค คราวนี้ขึ้นไปดู สถานที่ stadium นะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นสถานที่แข่ง Holmgang ที่หนึ่ง หรือ PVP นั่นเอง แล้วก็ Sunken Harbor นอกจากจะเป็นที่แข่ง Holmgang แล้ว ก็จะเป็นพวกคาสิโนครับ แล้วก็มีพวกร้านอาหาร ตามเมืองเห็นไหมครับ ร้านบะหมี่ ร้าน บาร์บีคิว และที่ผมคิดว่าแปลกที่สุดนะ จะอยู่ไกลหน่อยนะครับ ของดีของหายากก็ต้อง ไปไกลหน่อย โอเค ที่นี่ครับ เห็นไส้กรอกใช่ไหมครับ เป็นไส้กรอกเนื้อช้างครับ เนื้อโพโทดอน ช้างตัวใหญ่ที่เราไล่ยิงกันนะครับ โอเค ซึ่งบางคนในนิวอีเดนก็ยังไม่ยอมรับที่จะกินนะครับ เราไม่ได้ยินเสียง เขาไม่มีไมค์ โอเค ต่อไปเราจะไปดู แวร์ เอ้ย ตรงไหนครับ อ๋อ ด็อก มันทำจากเนื้อช้างรู้ป่ะครับ ผมอ่านในเว็บอะ บอกทำจากเนื้อช้าง ไอเนื้อโพโทดอนอะที่มันควักหินชนเราอะ โอเค งั้นต่อไปไปดูเศษซากของท่าเรือนะครับ ที่ถูกพัดพาไป โอเค ดูมือยี เฮ้ย มองไม่เห็น โอเค ไปเลย ก็ไปทางทิศตะวันออกของ Sunken Harbor นะครับ เป็นที่ของเศษซากของ ท่าเรือ ของเมืองนี้อยู่นะครับ โอเค ที่นี่ตอนแรก ก่อนที่อาร์คไลท์จะตกนะครับ จะเป็นมีหมออยู่เพื่อรักษาคนที่โดน Firefall ผลกระทบจาก Firefall นะครับ คือดาวตกลูกใหญ่ แล้ว Accord เองก็ได้ส่ง หมอหนึ่งคน มาอยู่ในบริเวณนี้นะครับ แล้วพอ อาร์คไลท์ตก เขาก็ยังอยู่ที่นี่ต่อ แล้วก็ช่วยคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้เขายังอยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหน น่าจะอยู่ในบ้าน <laughs> แล้วก็คนส่วนมากที่อาการดีขึ้นแล้วนะครับ ก็จะย้ายไปอยู่ Sunken Harbor บ้าง โกปาคาบาน่านะครับ ดังนั้นที่นี่ก็ถูกทิ้งไว้เป็นสลัมครับ เหลือแต่พวกที่ป่วย แล้วก็พวกที่ขายตัวให้กับ Accord นะครับ คือ Accord จะทำการศึกษาว่าคนโดน melding อะไรเงี้ย ก็บางคนก็ขายตัวเอง เพื่อเป็นตัวทดลองให้กับ Accord โอเค คราวนี้เราไปสำรวจกันดีกว่าว่าข้างบนมีอะไรบ้าง โอ้ ขนลุก วังเวงเหลือเกิน โอเค sniper ครับ ต้องคุมมุมสูง ตอนนี้ มันจะมีทางลับเข้าไปข้างใน มาดิครับ ไปเลย ไปเลย เฮ้ย รอด โอเค จุดนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีพวกแก๊งอะไรสักอย่างนะครับ ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของ Accord ก็คือพวกไรเดอร์ครับ เรามีหน่วยคุมกันเราไม่กลัวละ โดยมีหัวหน้าที่ชื่อว่าโคไอนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้ชื่อนี้มาอย่างไหน แต่เขาเป็น เอ้ย เธอเป็นผู้หญิง โอ เค
We need to get their leader to use his teleporter. Once he does, the Accord can track his movements through the SIN. Boss, if they switch those radio beacons on, reinforcements will come.
ตอนนี้ยังไม่มี เนื้อเรื่องมาก แต่รู้ว่าพวกนี้เป็นพวกที่อยู่ ฝั่งตรงข้ามกับ Accord นะครับ ผมยิงมันไม่เข้าเลยอะ ก็เดี๋ยว ผมก็ลืมให้ดูทางนะครับ ผมเล่นเร็วไป นี่ ขอให้ ชมรายละเอียดครับ ขอให้ชมรายละเอียดของเกมด้วยนะ ว่ามันสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเรามาเล่นอย่างเงี้ยครับ เกือบตกแล้ว <laughs> เกือบตก โอ้ พระเจ้าจอร์จ เดดนอต ถึกเหลือเกิน เรา support โอเค ก็ขอจบการพาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะครับ หรือเปล่า เล่นให้จบเลย
Are you all right, boss? That was touchy for a minute, but we got him. It's just a matter of time before the raiders return, boss.
โอเค แล้วก็ฆ่าหัวหน้ามัน ไปได้
Hopefully next time they'll have more conventional equipment.
แต่ผมไม่แน่ใจนะที่ผมอ่านว่าใช่เรเดอร์หรือเปล่า ถ้ามีคนที่ความรู้แน่นกว่า โอเค มันยิงทะลุกล่องได้ด้วยเหรอ โหสะบัดน่าสะบัด โอเค โอเคแล้ว bye bye นะครับ bye bye หน่อย bye bye หน่อย อยู่ไหนครับ และ ไปไม่ได้
Activating that beacon will bring more raiders. Are you sure you want to do that?
โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe สวัสดีครับ ความเร็ว